สวัสดีค่ะ พบกับนับและ Miracle journey by Preeyakan ช่องอ่านไพ่พลังบวกฮีลใจ ที่จะเติมรอยยิ้มและความสดใสให้ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีมีนนะคะ จะดูตามลัคนาก็ได้นะทุกคน อืม ปกติอะเวลานับดูดวงนับจะดูแบบลัคนาพระอาทิตย์และพระจันทร์สถิต อืม เพราะว่าของนับทั้งสามอย่างเนี้ยมันไม่ตรงกันเลย เออ แต่ถ้าใครบางคนก็มีนะคะที่ลัคนาตรงกับพระอาทิตย์พระจันทร์อันนั้นจะแบบโหเป็นคนที่มีพลังงานของราศีนั้นเข้มข้นมากๆ ก็สำหรับนับนับมองว่าลัคนาเจ็ดสิบ อืม พระอาทิตย์พระจันทร์อีกสามสิบเนาะ โอเค ก็เลือกดูตามอัธยาศัยนะคะ แต่ช่องเนี้ยจะเป็นอ้างอิงตาม Western Astrology หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่เลอนอร์มองในการดูดวงนะทุกคน จะไม่ใช้ทาโร่นะคะ เป็นเรียกว่าอะไรอะร้อนวิชา เออ เพิ่งเรียนจบ อยากจะใช้ อยากจะมาเอามาให้เพื่อนๆดูว่าแบบ เฮ้ย เลอนอร์มองมันต่างจากทาโร่ยังไงนะ นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นับด้วยนะ ช่องเพิ่งเปิดใหม่แต่มันแบบโตไวมากๆ นับดีใจมากๆเลยทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ๋อ นิดนึง <laughs> อุ๊ย โดนกล้อง ขอชิดแชทหน่อยนะคะ ก่อนหน้านี้นับไปทำอะไรมาที่หายไปพักหนึ่งนั่นคือไปป่วยมา นะคะ ไม่ได้ป่วยอะไรรุนแรงมากมาย แต่มันก็ค่อนข้างช็อกในความรู้สึก เพราะว่านับเป็นคนกลัวการ กลัวที่จะต้องแบบผ่าตัดมากๆนะคะ แล้วก็ดันโดนค่ะ <laughs> เป็นไส้ติ่งทุกคน เออ คือปวดท้องเริ่มแบบมีอาการเย็นวันศุกร์ใช่ไหม แล้วก็ปวดท้องทั้งคืนเลย เออ วันศุกร์อะนะ แล้ววันเสาร์ เช้าวันเสาร์ไม่ไหวแล้ว ให้สามีพาไปส่งที่โรงพยาบาล ก็ได้รับการตรวจวินิจฉัยว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบ แล้วก็ สิบเอ็ดโมงวันเสาร์นั่นแหละ ก็ผ่าตัดเรียบร้อยออกมาจากห้องผ่าตัดตอนบ่ายๆ แล้วก็นอนโรงพยาบาลคืนนึง กลับบ้านเลย <laughs> คุณหมอไล่กลับบ้าน เออ อาจจะเป็นเพราะช่วงก่อนก็ดูแลตัวเองค่อนข้างดีนะคะ คิดว่าแบบ เฮ้ย เราชิลๆ เราสบายๆ ที่ไหนได้ จักรวาลสั่งเบรกจ้า คือนับมองว่ามันเป็นสาเหตุมาจากการที่ช่วงก่อนหน้านี้นับปั่นต้นฉบับแบบว่าปั่นลืมไม่ลืมหูลืมตา เออ แต่ไม่ได้ปั่นเพราะว่าเราอยากจะรีบวางขายเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมคะ มันเป็น คืองานงานเขียนอะมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ emotional ค่อนข้างเยอะแล้วก็ passion เนาะเออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นับแบบ เขียนสนุกมากเขียนลื่นมากมันเลยแบบอยากจะเขียนอยู่นั่นอะนึกออกปะเออไอเราก็คิดว่าเออแบบเนี้ยคือเราเราเราพักพอแหละเราทำพอ passion เราไม่ได้ทำเพราะว่าเฮ้ยอยากจะรีบวางขายอยากจะได้เงินมันไม่ใช่อย่างนั้นไงแต่ว่านับก็เข้าใจผิดค่ะ <laughs> พี่จักรวาลส่งเบรกมาแบบหัวทิ่ม นะคะก็เอาเป็นว่าเดือนนี้จะแจ้งเลยแล้วกันว่าจะไม่มี ดวงรายเดือนแบบทาโร่นะคะเพราะว่าก็ยังเจ็บแผลตึงๆแผลอยู่ยังนั่งนานไม่ได้นะอันนี้ก็มาทำเลอนอมองให้ครบสิบสองราศีเออ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานับสับไพ่รอไป ระยะหนึ่งแล้วนะคะทำนายเลยดีกว่า สับอีกนิด ขอพลังงานเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ราศีมีนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบหกจะเป็นยังไงคะ วิธีการทำไพ่ก็จะต่างจาก ไพ่ ทาโร่นิดนึงก็คือเลอนอร์มองด์จะต้องทิ้งไปหกใบก่อนนะคะทิ้งไปเลย แล้วก็ใช้อีกเก้าใบ โอเค เรามาลุ้นกันเพื่อนๆราศีมีน Anchor สมอเรือ Woman ผู้หญิง Cross ไม้กางเขน Coffin โลงศพ Fish ปลา Crossroad ทางแยก Mice หนู Clover โชคอ่ะ ใบ clover นะคะแล้วก็ man ผู้ชาย โอเค ภาพรวมสำหรับเดือนนี้มัน จะมีอะไรที่ยากลำบากเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆนะ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเงินและความมั่นคงเป็นหลักเลยเพราะว่าไพ่คีย์การ์ดหรือไพ่ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้มันเป็นไพ่ fish ไพ่ปลานะคะไพ่ปลามันพูดถึงการเงินและความมั่นคงเลยนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าทรัพย์สินที่เพื่อนๆครอบครองอยู่ก็เป็นได้นะเราจะอ่านเริ่มจากแนวนอนก่อนดีกว่านับนับรู้สึกว่าอ่านแนวนอนก่อนมันจะ smooth กว่านะคะแนวนอนอย่างนี้แล้วค่อยอ่านแนวตั้งอย่างนี้นะ แนวนอนนะคะแถวบนว่าด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเป็นอะไรก็ตามที่ครอบคุณอยู่ มันอาจจะหมายถึง higher self หรือว่า จิตใต้สำนึกของตัวคุณเองก็ได้นะคะ เออ นะ นับมองว่าคุณนะเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจ เป็นคนที่มีพลังงาน feminine สูงนะ ซึ่งมันไม่ขัดกับราศีของคุณเลยนะ ความเป็นมีน มีน มีนจะเป็นแบบแนวแนว feminine อยู่แล้ว feminine คืออะไร feminine สำหรับนับนะมองว่าเป็นคนที่รับได้ง่าย เออ คือจะไม่ต้องฝืนตัวเอง จะแบบจะลันลา <laughs> จะมีความปล่อยจอย เออ มากกว่าคนที่เป็น masculine ถ้า masculine เขาจะต้องแบบจะต้องควบคุม จะต้องลงมือทำ จะต้องทุกอย่างจะต้องผ่านมือฉัน ฉันจะไม่ไว้วางใจใคร มันประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละ เป็น feminine ที่มีความมั่นคงในตัวเอง แต่ก็ผ่านความยากลำบากมาค่อนข้างเยอะ ถ้าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศแม่นะคะ เป็นเพศหญิงที่เขาคุ้มครองดูแลคุณอยู่ หรือไม่ก็คุณอาจจะเคารพนับถือเขานะคะ เป็นพระแม่ ถ้ามองอย่างเงี้ยนับมองว่าเป็นพระแม่กาลีนะคะ เป็นพระแม่กาลีแบบ น่าจะใช่เลยนะ แต่ถ้าไม่ใช่จะเป็นพระแม่ลักษมี พระแม่ ธรณี หรือใครก็ตามก็ได้ที่เป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ อืม ส่วนตัวคุณในเดือนนี้ มีความ ย้อนแย้งในตัวเองและ เจอทางเลือกที่มันยากลำบากที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินของตัวเองนะคะ แล้วอย่างที่นับบอกอะถ้าไม่ใช่การเงินก็จะเป็น เกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตทรัพย์สินอะไรก็ได้ อาจจะเป็นพวกมรดกหรือแบบภาษีอะไรก็ตามที่มันแบบ ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณอะนะคะ เนี่ยเจอทางแยกที่ต้องเลือก แล้วมันเลือกยาก และคุณน่ะอยากจะจบ มันสักที เพราะว่าไพ่ไพ่ลงศพมันคือ การจบ การสิ้นสุด นะคะ อยากให้มันสิ้นสุดลงสักที หรือถ้ามองในอีกแง่ก็คือมันถึง เวลาที่ปัญหาทางด้านการเงินของคุณมันจะจบลง นะคะ เออ มัน มันมองได้หลาย หลายแง่นะ เพราะว่าเวลาอ่านเลอนอร์มองมันจะแบบ คอมบิเนชัน มันจะตีกลับ กันได้เหมือนกัน อืม ขึ้นอยู่กับว่าเราให้ไพ่ไหนเป็นหลักนะคะ อันนี้นับมองว่าไพ่เนี้ยเป็นหลักเลย คือการเงินของคุณ การเงินจะมีทางเลือกทางแยกเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจ แล้วปัญหามันจะจบนะ ส่วนข้างล่าง เออ มันคือปัญหา หรือรากฐานเป็นสิ่งที่ คุณมองไม่เห็น เรียกว่าเป็นปัญหาที่ซุกไว้ใต้พรมก็ได้นะคะ มันมี มันมี คนมาคอยกัดกิน มากัดกร่อน เออ มาแบบเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณเนี่ย สมมุติว่าแบบ มีคนขัดลาภอะว่างั้น เออ แทนที่จะได้ลาภใหญ่ ก็ได้เป็นลาภน้อยมานะคะ แล้วคนคนนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเพศชาย หรือเป็นคนที่มีพลังงาน มัสคิลีนสูงๆนะ เป็นไปได้ทั้งหมดเลย จะเป็นในทิศทางโรแมนติกหรือไม่โรแมนติกก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว เป็น ญาติสนิทมิตรสหาย เป็นแบบพ่อแม่พี่น้อง เป็น เป็นใครก็ได้ หรือว่าเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เออ เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้เหมือนกัน คือคนเนี้ยเขาจะสร้างความ ไมซ์เนี่ย มันจะเป็นในลักษณะ ไม่ใช่ความ ไม่ใช่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ตุ้มเข้ามาทีเดียวค่ะ มันจะ เป็นไปใน ลักษณะที่ว่าค่อยๆ กัดกร่อน ค่อยๆกัดแทะ ให้คุณเกิดความไม่สบายใจนะคะ หรือสร้างความเครียดให้คุณ นั่นเอง อืม ประมาณนี้นะคะ อืม ตัวขัดลาภ <laughs> นะ นั่นแหละปัญหาสรุปว่าปัญหาที่ซุกไว้ใต้พรมคือมีตัวขัดลาภอยู่ คุณต้องหา ตัวขัดลาภตัวนี้ให้เจอ แล้วก็กำจัดมันซะนะคะ โอเคไหม ต่อมาเรามาอ่านเป็นแนวตั้งกันบ้างนะคะ แนวตั้งแถวแรกสื่อถึง อะไรนะ อ่า อดีตที่เพิ่งผ่านพ้นมา อ่า อาจจะเป็น ช่วงเวลาเดือนมกราคมหรือว่าแบบ เพิ่งผ่านมาเลยอะ เออ นับมองว่า คุณเพิ่งจบ ปัญหาที่มันกัดกร่อนกัดกินใจคุณมานาน แล้วก็เปลี่ยนเป็นทางเลือกใหม่ที่มันใช้ไรกว่า แล้วมันก็แบบสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้มากกว่า คือคุณเพิ่งผ่านการตัดสินใจนั้นมา รู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยค่ะ อืม เพราะว่า จริงๆแล้ว Coffin มันก็เป็นพลังงาน เดียวกับไพ่ Death ในทาโร่นะ นับมองว่ามันแบบเป็นพลังงานพิจิก เออ มันจะแบบ rebirth มีการเกิดใหม่ แล้วเกิดใหม่ที่ แข็งแรงมั่นคง เหมือนสมอที่ ทอดลงไปปักดินไว้ แล้วก็ทำให้เรือ ไม่ขยับ ทำให้เรืออยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคงนะคะ ส่วน ปัจจุบัน คือดวงของเดือนนี้นั่นแหละนะคะ จะมีผู้หญิงคนนี้ค่ะ นำโชคทางด้านการเงินมาให้ แต่เป็น โชคเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ถึงขั้นแบบว่าโอ้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เขาจะแบบอาจจะมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามาให้คุณ เออ คือจบปัญหาไปละ จบปัญหาไปแล้ว แล้วเนี่ยจะมีความมั่นคงใช่ไหม ก็มีผู้หญิงคนนี้เข้ามา ทำให้ อะไรอะไรมันดียิ่งขึ้นนะคะ เพียงแต่ไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็ยังจะเป็นปัญหาของคุณอยู่ <laughs> นะคะ เพราะว่าในอนาคตคุณจะต้องพบเจอกับ ทางเลือกทางแยกอีกทีหนึ่งนะ แล้วมันเป็น ไม่ว่าจะเลือกทางไหนอ่ะ มันทำให้คุณลำบากใจและอึดอัดไปหมดนะคะ เพราะว่าไพ่ครอสหรือไพ่กางเขนมันเป็นลักษณะนั้น คุณลองนึกสภาพ ถ้าใคร เคยเรียนศาสนาคริสต์สมัยเด็กๆเนาะ พระเยซูที่ถูกตรึงกางเขน ท่านมีความ ลำบาก เจ็บปวดทรมานยังไง ไพ่ครอสคือ ลักษณะนั้นนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะผ่านเข้ามานับเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ ทุกปัญหาเข้ามาเพื่อให้เราเติบโต อย่าไปกลัวนะคะ ตั้งสติไว้ ไม่มีอะไรที่เราผ่านไปไม่ได้นะ ถ้า จะคิดแบบ ง่ายๆหน่อยก็คิดซะว่ามันก็เป็นแค่ด่านหนึ่งของเกมที่เราต้องผ่านไป อันนี้เป็นแบบตะลุยดันเจียน เราจะต้องแบบ เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้อย่างนี้นะทุกคน เออ เป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่อนๆราศีมีน ต่อมาเรามาดู คำแนะนำจากจักรวาลกัน เออ เพื่อนๆจะผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ยังไง ขอพลังงานราศีมีนนะคะ ป๊าบ ไครอน ฮิล โอ้ ขนลุก เพื่อนๆบอกขนลุกทำไม <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันขนลุกยังไงนะ เนี่ย ฝุ่นเยอะมากทุกคน แล้วเพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาเมื่อวานนี้เนาะ จะไม่พูดถึงการเมืองก็กระไรอยู่ อยากจะให้มีพรรคไหนก็ได้อะ มีนโยบาย อากาศบริสุทธิ์เพื่อ ประชาชนไทยสักที เราควรมีสิทธิ์ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีและดีต่อสุขภาพของเรานะคะ เออ ทรัพยากรบุคคลเป็นอะไรที่ ไม่มีใครเห็นค่าเลยอะ สุขภาพของเราจะต้องมาย่ำแย่กับอากาศพวกนี้เหรอ บ่นอีกแล้ว ขออภัย ขออภัย มา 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 กลับเข้าเรื่องของเรานะคะ สัญลักษณ์ เค โอ ตรงนี้หมายถึงดาวไครอน ไครอนเป็นดาวเคราะห์ดวงเล็กๆที่สื่อถึงบาดแผลในเบื้องลึกของจิตใจคน มันอาจจะเป็นปมที่ทำให้เพื่อนๆเจ็บปวดในวัยเด็ก เออ อาจจะเป็นปมที่เกิดมาจากครอบครัวเพื่อนหรือใครก็ตามที่มันทำให้แบบ คุณเจ็บปวดอะนะคะ จักรวาลอยากให้คุณกลับไปฮีลลิ่งปมนั้น เออ รักษาเยียวยาจิตใจตัวเองจากปมนั้น ปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการที่มันอาจจะแบบ บีบรัด คุณมานานเกินไปแล้วนะคะ อืม ปมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ ไม่สามารถจะลงลึกได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ แต่ สามารถพูดแบบ ทั่วไปหรือ general ได้ว่าการเยียวยาปมที่ดีที่สุด คือการกลับมารักตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญของตัวเองเป็นอันดับหนึ่งนะ ในเมื่อเรารักตัวเองได้ เราก็จะเผื่อแผ่พลังบวก แล้วก็ความรักให้คนอื่นได้ เมื่อโลกภายในเราเปลี่ยน โลกภายนอกจะเปลี่ยนตามเสมอ นะคะ มันจะเป็นไปตาม vibe หรือว่า คลื่นความถี่ของเรา เออ นับเลยแบบพูดเสมอกับคนที่เขาเชื่อใน อ่า สิ่งเดียวกันนะคะ ว่า รักษา vibe ยิ่งชีพ อืม นะ ถ้า vibe ดี โมเมนตัมดี ชีวิตเราจะดี โอเคไหม แล้วก็เนี่ยค่ะ solar plexus chakra หรือจักระ บริเวณ กระเบนเหน็บ นะคะ solar plexus คือจักระบริเวณนั้น เขาอยากให้คุณ เยียวยาจิตใจตัวเอง แล้วก็ เนี่ยกลับมารักตัวเอง กลับมาสู่ร่างกายตัวเองนะคะ ทำสมาธิ เพื่อพัฒนา intuition แล้วก็ higher self ให้แข็งแกร่ง จักระนี้ นับมองว่ามันเกี่ยวข้องกับ อ่า เรียกว่าอะไรอะ ไม่เชิงจิตวิญญาณซะทีเดียวนะคะ มันเป็นอะไรที่ควรกลับมาดูแลตัวเอง ควรกลับมา pay attention กับสุขภาพตัวเองอะ อืม ซึ่งมันเข้ากันได้เลย เห็นไหม เห็นคำว่า heal ไหมคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะป่วยด้วย ร่างกาย ป่วยด้วยจิตใจหรืออะไรก็ตาม เดือนนี้จักรวาลอยากให้คุณกลับมาเยียวยาตัวเองนะคะ และนี่ก็เป็นดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกนับไว้ได้นะ อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่อง เพิ่งเปิดนะคะ แต่ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ซับแล้วนับดีใจมากๆเลย ใครที่ช่วยซับนับขอบคุณมากๆนะคะ ใครยังไม่ได้ซับนับฝากกดหน่อยนะ อยากได้หมื่นซับไวๆค่ะ แล้วก็ ใครชอบอ่านนิยาย นับฝากนิยายทำมือตัวเองไว้ท้ายคลิปนะ นับเป็นนักเขียนนามปากกา Preeyakan นะคะ ถ้าเป็นงานจีนก็จิ๋วซานหลิงค่ะ ไปโหลดตัวอย่างทดลองอ่านได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม นะ หวังว่า Miracle Journey by Preeyakan จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เพื่อนๆได้ยิ้มได้หัวเราะ ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองไปพร้อมกับนับนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ วันนี้นับไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน Preeyakan นะคะ หรือนับนั่นเองค่ะ วันนี้นับจะมาบอกว่าเล่มพี่หมอปกใหม่มาถึงมือนับแล้วนะคะ สวยงามมากๆ อันนี้เล่มพี่หมอซันนะคะ เป็นลายเส้นของคุณนักวาดไต้หวันนะคะ อาจารย์เลล่านั่นเองนะคะ สวยมากๆ น้ำตาจะไหล อันนี้เป็นปกอ่อนนะคะ ถ้าใคร อยากช็อปก็ตามลิงก์ด้านล่างไปที่ Shopee ได้เลยนะคะ อันนี้ Perfect Couple Viva Flung Fling อ่ายายเฟอร์บี้กับพี่หมอ robot ของเธอนั่นเอง ปกสวยมากๆทุกคนไม่อยากให้พลาดเลย นับทำมาจำนวนจำกัดนะคะ ใครไวใครได้นะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปรียาการด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ